อาการของลูกคุณเกิดจากการร้างลาความสำเร็จมาเป็นเวลานานไหนจะเรื่องเจอราดอำลาทีมอีกทำให้อาการยิ่งทรุดลงไปทางที่พอจะช่วยได้ตอนนี้อาจจะต้อง เปลี่ยนทีมเชียร์ โอเค ผมยอมเปลี่ยน แน่ใจ จากเจ้าเป็ดน้อย ไปเชียร์เซาท์แฮมป์ตัน ยังมีทีมอื่นอีกเยอะนะจอห์นนักบุญละดีแล้วจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาเหมาทีมมันมาเหมือนตอนต้นฤดูกาลอีก
มาเป็นสาวกผีแดงอย่างพวกเราดีกว่านะ
คุณอาจจะยังไม่เข้าใจว่าการเปลี่ยนทีมเชียร์นั้นเราควรจะต้องเปลี่ยนไปเชียร์ทีมที่เหนือกว่าทีมเดิมที่เราเชียร์อยู่ซึ่งเซาท์แฮมป์ตันนั้นยังไม่ใช่จะนักบุญหรือผีแดงมันก็เหนือกว่าทีมผมทั้งนั้นแหละนะตอนนี้ขนาดขุนค้อนยังเหนือกว่าเลย แล้วไหนจะไก่แก่ปืนโตหอยแครงและเรือใบอีกแม่งเหนือกว่าทีมผมทั้งนั้นสมควรแล้วที่เจอราดย้ายทีมแล้วหมออยากให้ผมย้ายไปเชียร์ทีมไหนว่ามาแมนยูเท่านั้นแต่ผีแดงเพิ่งโดนนักบุญตบฝังกลบคาบ้านมาเนี่ยนะหมอมันเหนือกว่าเขาตรงไหน
มึงอย่าย้ำสิ
ทีมกูมีฟันเก่านะเว้ยเบลเดสด้วย
แล้วไอ้ฟันเกาที่มันพูดถึงเมื่อกี้นี่มันชื่อกองหน้าหรือผู้จัดการทีม ผมยังแยกไม่ออกเลย
เพื่อนเอ้ยฟังนะ ผีแดงของเราเป็นทีมที่มีมาตรฐาน ผู้จัดการทีมของเราสามารถทำแต้มให้เท่ากันได้2ฤดูกาลติด จากการลงเตะ21 นัด ทั้งฟานเกา และเดวิดมอยส์
โคตรน่าภูมิใจเลย ลูกคุณต้องการความสำเร็จ และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นที่จะตอบสนองลูกคุณได้ ทีมหมอตามจ่าฝูงอยู่ 12 แต้มแถมนำหน้าทีมผมอยู่แค่ 5 แต้ม ยังจะมีหน้ามาพูดเรื่องความสำเร็จหรือต้องให้ขุดอดีตมาข่ม ทีมหมอเคยเป็นแชมป์ยุโรป5 สมัยหรือเปล่า แล้วทีมคุณเคยเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือเปล่า ไม่เคย แต่ผมรู้วิธี นี่ไง ง่ายนิดเดียว พวกคุณไม่เคยได้ยินกันบ้างหรือไงถ้าทีมเราจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกคงต้องรอชาติหน้าตอนบ่ายๆนะ ใจเย็น ใจเย็นจอนไม่ต้องรอชาติหน้าหรอก ถึงหงส์กับผีเราจะเป็นอริกันมานาน เราจะช่วยคุณเอง ศัตรูที่รัก ถ้าคุณอยากได้ความสำเร็จเพื่อชีวิตของลูกคุณ คุณต้องได้ผู้จัดการทีมที่ดีกว่านี้ซึ่งเราเตรียมไว้ให้คุณแล้วโทรทางไกลไปสเปนตามเดวิดมอยส์กลับมาด่วนเลย
นี่มึงจะซ้ำหรือมึงจะช่วยวะ
กระหล่ำดอกให้เสียงภาษาไทย ผมเคยทำทีมชนะบาร์เซโลนามาแล้วนะ